ทุกสิ่งเป็นจริงได้ถ้าคุณรู้ความลับนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะตามหาความสำเร็จมาตลอดชีวิตนะคะ แต่ถ้าคุณรู้เคล็ดลับนี้คุณจะสำเร็จแบบพุ่งทะยานแน่นอนนะคะ ข้อที่1นะคะ แน่นอนที่สุดนะคะ ในกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ จินตนาการมาก่อนความจริงมาทีหลังเสมอ เพราะความจริงจะเกิดขึ้น2ครั้งเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายัง ไม่ได้จินตนาการถึงมัน มันจะไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นคือใส่จินตนาการเข้าไปว่าคุณอยากจะสำเร็จแบบไหนนะคะ ข้อต่อมานะคะ โฟกัสที่ความสำเร็จเท่านั้นนะคะ แม้ว่าในอดีตที่ผ่านมามันจะยังไม่ได้สำเร็จอะไร แต่วันนี้เราตัดสินใจและโฟกัสมันนะคะ โฟกัสและแน่วแน่ว่าปีนี้แหละฉันจะสำเร็จแน่นอน ปีนี้แหละ ฉันคือปีสำเร็จของฉัน ชะตาขาขึ้นของฉันนะคะ เมื่อคุณตัดสินใจแน่วแน่ แน่นอนที่สุดความสำเร็จจะมาถึงคุณนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ ตัดสินใจนะคะ แน่วแน่นะคะ ในชนิดที่ว่าได้ไม่ได้ก็ต้องได้นะคะ ได้ไม่ได้ก็ต้องได้ แน่วแน่ในชีวิตชนิดที่ว่าไม่ได้ยินเสียงใครเลย ไม่ได้ยินเสียงใครใดๆทั้งนั้นนะคะ แม้เจอคนดูถูกนินทา แม้เจอคน ด่าว่านู่นนั่นนี่ โลกของเขามันไม่ใช่โลกของเรานะคะ โลกของเรามันมีแต่ คำว่าสำเร็จเท่านั้น เพราะในครั้งนี้ที่ฉันทำ ฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ฉันทำเพื่อครอบครัวของฉัน ฉันเปลี่ยนตัวเองคนเดียวสบายยกโคตรนะคะ เราต้องตัดสินใจแน่วแน่เบอร์นั้นเลยนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เราจะไม่ฝากความฝันความหวังของเราไว้ที่ใคร เราจะไม่ฝากความสำเร็จของเราไว้ที่นะคะ คนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จ คนที่ล้มเหลว เราจะไม่ไปมองตรงนั้น แต่เราจะเอากอดความฝันของเรา ไว้ที่คนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้อ่านหนังสือ คนประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะ กอดความฝันให้แน่นตามหนังสือนั้นตามคนประสบความสำเร็จ และไม่สนใจกับสิ่งรอบข้างนะคะ เพราะสิ่งรอบข้างส่วนใหญ่บางทีนะคะ มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน มันช่าง ตรงข้าม มันช่างยากต่อการที่เราจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นคือเราไม่สนใจกับสิ่งรอบข้าง เราโฟกัสที่นะคะ ตามคนประสบความสำเร็จในหัวของเรามีแต่คำว่าสำเร็จอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อายุก็ไม่เกี่ยวนะคะอายุก็ไม่เกี่ยวการศึกษาก็ไม่เกี่ยว อยู่ที่หัวใจของคุณล้วนๆนะคะตัดสินใจสำเร็จแน่นอนที่สุดความสำเร็จจะมาถึงคุณ คุณจะได้คว้ามันอย่างแน่นอนเมื่อคุณตัดสินใจแน่วแน่และเอาจริงกับมัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ